ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเปรี้ยวช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คิดถึงคุณครูเปรี้ยวกับคุณครูหวานไหมคะอ่าคุณครูเปรี้ยวกับคุณครูหวานนะคิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยอ่าไม่รู้ว่าเด็กๆสบายดีกันไหมเอ่ย ถ้าใครสบายดีนะคะ ส่งมือทักทายกันด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ ครูเปรี้ยวจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เด็กๆต้องเตรียมใบงานมาด้วยนะคะ ถ้าไม่มีใบงานก็ไม่ได้ทำกิจกรรมของครูเปรี้ยวนะคะ เด็กๆต้องเตรียมใบงานไว้ข้างๆตัวเองตลอดนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย นี่เลยค่ะ ใบงานนี้เลย นี่ เป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า เป็นรูปกรวยไอศกรีมนั่นเองค่ะ แต่ว่าคุณครูเปรี้ยวเนี่ยอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยเติมให้ครูเปรี้ยวด้วยค่ะ เออ อุปกรณ์ช่วยเติม เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีล่ะ ใช้อะไรในการเติมค่ะ นี่ใบงานใบนี้ค่ะ คุณครูเปรี้ยวก็มีอุปกรณ์ในการทำใบงานนี้ด้วย ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปดูพร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของครูเปรี้ยวก็คือมีใบงานนี้เลย ขาดไม่ได้เลยนะ สิ่งสิ่งนี้ใบงาน ต่อไปก็เป็น กาว แล้วก็มีสีไม้ แล้วก็มี กระดาษสีแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย แบบนี้เลย อุปกรณ์ของครูเปรี้ยวมีแค่นี้ค่ะ ค่ะ นี่เลยเด็กๆคะ เรามาดูคำชี้แจงก่อนนะคะว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีกรวยไอศครีมค่ะ ระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ ใช้ กระดาษสี นี่กระดาษสีของครูเปรี้ยวมีอยู่ด้วยกัน สามสีค่ะ ซึ่งของเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสีของครูเปรี้ยวก็ได้นะคะ ใช้กระดาษสี แบบนี้นะคะ มาม้วนค่ะเด็กๆ นี่เอาใช้กาว ทาตรงขอบนี้เลย ทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนติดกันแบบนี้ค่ะ นี่ จะเป็นม้วนแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เอากาวติดกันทุกสีเลย เสร็จแล้วเมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ เราก็มาติดตกแต่งเป็นไอศกรีมอร่อยๆของเรานะคะ แบบนี้เลย นี่ แต่ของเด็กๆใช้หลายๆสีนะคะ อาจจะใช้สีเขียว ใช้สีม่วงสลับกันนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเมื่อมันออกมาแล้วมันจะมีหน้าตายังไง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า นี่เลย เด็กๆดูค่ะ นี่ อันนี้ของคุณครูเปรี้ยวค่ะ ที่คุณครูเปรี้ยวทำไว้ให้เด็กๆ ลองดูซิว่ามันสวยงามไหมคะ เออ ไอศครีมของครูเปรี้ยวน่ากินไหมคะ น่ากิน แต่ครูเปรี้ยวก็อยากเห็นของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ทำเหมือนครูเปรี้ยวเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองกับใบงาน ส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวกับคุณครูหวานได้ดูด้วยนะคะว่าไอติมของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง จะอร่อยเท่าครูเปรี้ยวไหมนะ คุณเปรี้ยวกับครูหวานรออยู่นะคะ อ่า วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าครูเปรี้ยวกับครูเปรี้ยวจะมาหากิจกรรมที่สนุกๆให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาเด็กๆทุกๆคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย